อ่าแล้วนี่ก็จะเป็นเทอร์โบตัวใหม่เนาะที่เราจะเปลี่ยนให้เจ้ารถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้เนาะเป็นเทอร์โบที่เราส่งไป โมดิฟาย มาเนาะก็คือ เทอร์โบตัวเนี้ย ก็จะเปลี่ยนตัวเสื้อกลางเนี่ยมาใหม่ทั้งหมดเลยชุดเสื้อกลางใหม่ อ่า แกนใหม่กันรุนใหม่ใบหน้าใหม่ใบหลังใหม่นะ แล้วก็ บาลานซ์แกนรอบสูงมาเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รับชมช่อง auzaa Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา service รถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ กัน ฟอร์ด เรนเจอร์ t หก ตัว t หก เครื่อง สองจุดสอง เนาะ คันนี้มีอาการ เทอร์โบหอนมาแล้วก็ตัว มอเตอร์มอเตอร์แปรผันไม่ทำงานเนาะ เดี๋ยวเรา มาลองฟังเสียงเทอร์โบกัน อ่า ตอนนี้เราได้ทำการสตาร์ทตัวเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วเนาะ อ่า เร่งเครื่อง เร่งเครื่อง อ่ะ จะได้ยินเสียงเทอร์โบหอนขึ้นมาทันทีเลย เนี่ย ได้ยินเสียงเทอร์โบหอนขึ้นมาทันทีเลย เบา เร่ง เบา ปล่อยเลยอ่ะ อ่า อันนี้เป็นรอบเดินเบานะรอบเดินเบา เร่งเครื่อง อ่ะพอพอเร่งเครื่องมันก็จะมีเสียงลมจะวู้ขึ้นมาทันทีเลยอันนี้เขาเรียกลักษณะของว่าอาการเทอร์โบหอนแล้ว ปล่อย เร่ง ปล่อยอ่าโอเคและอีกหนึ่งอาการที่มีปัญหาก็คือตัว มอเตอร์แปรผันน่ะมอเตอร์ที่ต่อเข้ากับคีบหลังของตัวเทอร์โบอ่ะ ไอ้ที่นิ้วชี้ผมชี้อยู่น่ะมันจะเป็นขา ขาของคีบแปรผันแล้วมันจะมีขาต่อไปที่ตัวมอเตอร์ตอนนี้มอเตอร์มันไม่ทำงานปกติเวลาเราเร่งเครื่องไอ้ขาตัวนี้มันจะขยับขึ้นขึ้นลงลง ตามตามคันเร่งที่เราเหยียบแต่ตอนนี้เราเหยียบไปมันก็ ไม่มีอาการใดทั้งสิ้นเพราะตัวมอเตอร์เขาเสียแล้วเอาลองเบิ้ลเครื่อง ไหนปะ มันไม่ขยับแล้วอ่ะมันไม่ขยับเลย ขามอเตอร์มันไม่ขยับแล้วมอเตอร์มันเสียด้วย อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะต้องทำการเปลี่ยนตัวเทอร์โบแล้วก็ตัวมอเตอร์แปรผันกันเนาะสำหรับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้ อ่ะเบิ้ลเครื่อง พอพอพอ โอเคดับเครื่อง โอเคจ้ะ อ่าเดี๋ยวเรามา ชมขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนเทอร์โบกับมอเตอร์แปรผันของรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ t6 กันนะครับ อ่าและนี่ก็จะเป็นเทอร์โบตัวใหม่เนาะที่เราจะเปลี่ยนให้เจ้ารถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้เนาะอ่า อันนี้ เอาแกะมาจากถุงเลยจับดีๆ อ่าอันนี้เป็นเทอร์โบใหม่แกะเลยแกะเลย เป็นเทอร์โบที่เราส่งไป โมดิฟาย มาเนาะก็คือ เทอร์โบตัวเนี้ย ก็จะเปลี่ยนตัวเสื้อกลางเนี่ยมาใหม่ทั้งหมดเลยชุดเสื้อกลางใหม่ อ่า แกนใหม่กันรุนใหม่ใบหน้าใหม่ใบหลังใหม่นะ แล้วก็ บาลานซ์แกนรอบสูงมาเรียบร้อยแล้ว นะโดยเขาจะเป็นใบ billet ใบหน้านะจะเป็นใบ billet เก้าใบเรียงเนาะ อ่าเป็นใบ billet เก้าใบเรียง เสื้อกลางใหม่ อ่าแกนใหม่ ชุดกันรุนใหม่ ใบหลังใหม่แล้วก็บาลานซ์แกนรอบสูงมาเรียบร้อยแล้วซึ่งสเปคที่เราทำเนี้ยมันจะทนกว่าของเดิมติดรถอ่า มันจะทนกว่าแกนของเดิมติดรถมันจะทนกว่าเสื้อกลางของเดิมติดรถนะ โดยที่เอาไปประกอบกับ ชุดเดิมได้เลยโดยที่ไม่ต้องแปลงตัวรถใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเราจะนำเทอร์โบลูกเนี้ยเข้าไปใส่ในรถคันที่มีปัญหานั่นกัน เราจะมาทำการ ถอดเทอร์โบออกมากันเนาะโดยลำดับแรกเราก็ต้องถอดชุด ท่อกรองอากาศชุดตัวกรองอากาศออกก่อนเพื่อที่จะให้พื้นที่ตรงนี้มันโล่ง เราจะได้ถอดเทอร์โบขึ้นมาได้ง่ายๆเนาะ อ้าว นี่ไง มาดูกันว่าทำไมมันถึงมีเสียงหอน เวลาเทอร์โบหมุน เวลาเราเร่งเครื่อง เนี่ย เพราะแกนเนี่ยมันหลวมมากแล้วไงเนี่ย คลอนได้เยอะเลยเห็นปะ เนี่ย มันคลอนเยอะมากเลยนะเนี่ย เนี่ย นี่แหละ เพราะมันคลอนได้เยอะขนาดนี้ไง มันก็เลยมีเสียงเวลาแกนเทอร์โบมันหมุน เห็นปะ คลอนหลวมโครกเลยอะ หลวมโครกเลยอะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาถอดเทอร์โบตัวนี้ออกกันเนาะ อ่า ออกมาแล้วครับ เทอร์โบลูกเก่าที่เสียที่มีปัญหาเสียงหอนเนาะ ออกมาแล้ว โอเค อ่า อันนี้เป็นเทอร์โบลูกเก่าเนาะที่มีเสียงหอน มีอาการหอนแล้วเนาะ ส่วนนู้นเป็นโลลูกใหม่ที่เราจะต้องเปลี่ยนเข้าไป อ่ะ มาดูกันสิ อ่ะ แกนเทอร์โบลูกเนี้ย มันโยกเยอะมากเลยไง มันก็เลยทำให้มีเสียงหอนเวลามันหมุนน่ะ แกนมันคลอนเยอะแล้วไง นะ คลอนเยอะมากเลย ยิ่งรอบหมุนเร็วเท่าไหร่รอบสูงเท่าไหร่เสียงหอนก็ยิ่งดังมากขึ้นเท่านั้น โอเค นะฮะแล้วอันนี้ก็ เป็นมอเตอร์แปรผัน ตัวใหม่เนาะเป็นมอเตอร์แปรผันตัวใหม่ที่เราจะทำการ เปลี่ยนเข้าไปไปที่เทอร์โบตัวใหม่ด้วยเพราะว่า อ่ามันมีไฟโชว์รถคันนี้มันมีมันไม่ใช่แค่แค่เทอร์โบหอนอย่างเดียวมันมีไฟไฟเฟืองไฟเครื่องโชว์แล้วมันก็ฟ้องที่ตัว อ่า อ่ามอเตอร์แปรผันมันเสียด้วยไง อ่ามันเสียด้วยเราก็จะต้องทำการเปลี่ยนมอเตอร์แปรผันตัวใหม่เข้าไปด้วยฮะ เนาะ อ่านี่เป็นของใหม่เลยนะเป็นของใหม่เลยอันนี้เป็นตัวเก่าตัวเก่าที่เสียตัวเก่าที่มากับเทอร์โบตัวเก่าอ่า อันนี้เทอร์โบ อ่าเราเปลี่ยนใหม่เราก็ เปลี่ยนมอเตอร์แปรผันตัวใหม่ด้วยเพราะว่ามันดันมีโค้ดฟ้องว่า อ่ามอเตอร์แปรผันเสียด้วย อ่ะแล้วฮะตอนนี้ก็เทอร์โบตัวใหม่ก็พร้อมที่จะนำ กลับไปใส่ในรถเหมือนเดิมแล้วเนาะอันนี้เป็นเทอร์โบใหม่ เนาะแล้วก็มอเตอร์แปรผันใหม่ส่วนนี้เป็นโบลูกเก่ากับ มอเตอร์แปรผัน ตัวเก่าที่เสียเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการประกอบตัวเทอร์โบใหม่กลับเข้าไปกันเนาะ อ่ะต่อไปเราจะนำตัวเทอร์โบลูกใหม่ใส่กลับเข้าไปนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็ประกอบตัวเทอร์โบตัวใหม่เนาะ เข้าไปในตำแหน่งเดิมแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะประกอบ ชิ้นส่วนอื่นๆใส่น็อตล็อกเทอร์โบให้แน่นใส่ท่อไอเสียใส่ ตัวกรองอากาศใส่ใส่ท่อดูดกรองอากาศให้เรียบร้อยเนาะแล้วเดี๋ยวเรา มาชมกันอีกทีว่า หลังจากเปลี่ยนไปแล้วอาการหอนของเทอร์โบมันจะหายไปไหมเนาะ อ่ะละตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบทุกอย่างกลับไปเรียบร้อยแล้วเนาะเราเปลี่ยน เทอร์โบแล้วเราเปลี่ยนมอเตอร์แปรผันแล้วแล้วก็ประกอบทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมละตอนนี้เราจะมาลองทำการ สตาร์ทตัวเครื่องยนต์ดูเนาะ อ้าว อ่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ อ่า มาดูซิว่าเสียงหอนมันจะหายไปไหมอันนี้เป็นเทอร์โบตัวใหม่แล้วนะ อ่าเป็นเทอร์โบลูกใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปละ อ่าลองเร่งเครื่องหน่อย อ้าวเร่งเครื่องหน่อยโอเคโอเค อ่ะ จะสังเกตว่าเสียงลมหอนหายไปแล้วนะไม่มีเสียงหอนแล้วตอนนี้เทอร์โบไม่มีเสียงหอนแล้วนะ ปล่อย เร่งเครื่อง อ่าตอนนี้เทอร์โบไม่มีเสียงหอนแล้วนะครับอ่าเสียงหอนหายไปแล้ว โอเค อ๋อ อ่าตอนนี้เราจะมาดูตัวเจ้าไอตัวครีบแปรผันนู้นกันนะว่ามันจะขยับไหมหลังจากที่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนอ่ะ ไอตัวครีบแปรผันตัวนั้นตัวขาตัวนั้นมันไม่ขยับเลย อ่าเบิ้ลเครื่อง อ่าเห็นไหมขามันขยับละเห็นปะ อ่าเห็นไหม เนี่ยขามันขยับละ อ่าคือมอเตอร์แปรผันทำงานแล้วไงทีแรกตัวตัวมอเตอร์แปรผันมันก็เสียด้วยไง มันไม่ขยับมันไม่ มันไม่มีการเคลื่อนไหวเลยไง มันติดตายเลยแล้วมันก็ขึ้นโค้ดไฟโชว์อยู่ อ่าขึ้นขึ้นโค้ดไอตัว turbocharger sensor A อยู่อ่า อ่ะเบิ้ลเบิ้ล อ่าเห็นไหมแต่ตอนนี้มันขยับละ อ่าขามขยับละขี้มันขยับละ มอเตอร์มันทำงานปกติละเพราะเราเปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วไง อ่ามอเตอร์มันเสียด้วยมอเตอร์แปรผันมันเสียด้วย โอเค เอาละฮะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การเปลี่ยนเทอร์โบ โมไส้ของ ฟอร์ด เรนเจอร์ t หก เนาะแล้วก็เปลี่ยนตัว มอเตอร์แปรผันเนาะ อ่า ก็เทอร์โบที่เราเปลี่ยนไปก็จะเป็นเทอร์โบโมดิฟายไส้กลางเสื้อกลางใหม่เนาะเปลี่ยนเสื้อกลางใหม่ เปลี่ยนไส้กลางใหม่ ก็คือเปลี่ยนแกนใหม่ใบหน้าใหม่เป็นใบ billet เก้าใบเรียงแล้วก็เปลี่ยนใบหลังใหม่เปลี่ยนชุด กันลุนข้างใน เสื้อกลางใหม่ มันจะทำให้ทนทานกว่าของเดิมเนาะ จะแข็งแรงกว่าของเดิม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า ถ้าเรามีคลิปอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็รบกวนฝากคุณผู้ชมคอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ